คุยกันถึงตีสองกว่า จำกลิ่นหอมกรุ่น เนื้ออุ่นยามอิงไม่หาย มีน้องเคียงใกล้ ช่วยให้ใจคลายปัญหา จิบเบียร์บางๆน้องนางเคียงข้างกายา ยามห่างแต่ยังครวญหา อยากมาคาเฟ่ทุกคืน คืนที่ไม่มา เขาว่าเก๋ควงคุณใหม่
โอเคนะครับ จบเรียบร้อยนะครับ Toyota Vigo นะครับ กระบะแคบ คันนี้เคยติดตั้งเครื่องเสียงมาบ้างแล้วนะครับ วันนี้มา จัดชุดใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ของ gtx ทั้งลำเลยนะครับ งานตู้ซับออกแบบสำหรับสำนัก Ks Sound โดยตรงเลยนะครับ เป็นเอกลักษณ์ที่มองปั๊บก็รู้เลยว่าต้องเป็นสำนักนี้ นะครับ Power Amp gtx นะครับ ขับซับขับกลาง gtx นะครับ Power Amp อาปรี gtx ตรงนี้มีคาปาด้วยนะครับซุกอยู่ตรงโน้นนะครับ ก็เสียงแรม gtx แปด นิ้ว gtx นะครับ ขายดีมากชุดนี้นะครับ ราคาไม่แรง สนใจงานติดตั้งคุณภาพสูงแบบนี้ สำนัก Ks Sound เจาะจงที่นี่เท่านั้นนะครับ มีสองสาขาชลบุรีและกาญจนบุรีนะครับผม